มายี่คุณหันหน้ามาพี่ นะโมหันหน้ามาพี่หันหน้ามาหาแม่อ่อนมาพี่หันหน้ามาหาแม่อ่อนเบิ่ง หันหน้าพี่หาหนูหันหน้ามาหาแม่อ่อนเบิ่งเออรอบ่ครับรอบ่ เอ to you อ่ะเต้นเต้น เอาสิยกล้อตินะ อุ้ยเออหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่นะ ท่านผู้ชมอยู่ทั้งพี่ หันหน้ามาทั้งพี่อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ยยกมือ เอ้ยอยู่กับพี่เลิศนี่ หนึ่งสองเออเก่ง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  น้อยมา ดูมีบัว นี่กับพี่เลิศนะคะหน้าตาเหมือนกันเลย พี่กับน้องนะคะนี่ มวนมวนพี่เลิศว่าหนุกหนุกจังเลยว่าซั่น
โอ้นะโมเห็นพี่เลยพอเพียงซ่าก็เต้นเป็นนะโม
คือตอดมาหาตะขากล่องเบิดเทศ
เศร้ากองเขาแล้ว
แต่ว่ากล่องใหญ่ออกเด็บนอนอนี่
พูดหน่อยหน่อยเศร้ากองกัน
แต่ก็ว่าแต่ละเล่าหย่อบ่ได้บ่
เขาตั้งจุดของเขาแล้วเขาตั้งใช้บุญของเขาบุญแต่ของว่าอยู่ไกลของเขาเอง
ค่ะไม่เบิดเดือนบุญ หนุกหนุกเลยนะโมบอกนะคะ เอาถ่ายรูปแพ็คคู่บ้างพี่ก็น้องถ่ายรูปแพ็คคู่บ้าง
เอาถ่ายรูปแล้วกันพี่กันน้องอ่ะตอนนี้พูด
ถ่ายรูปบ้าง
เอาเลยมาถ่ายรูปคู่
พี่บัวก็อยากจะถ่ายด้วยนะคะนี่
นะโมอย่าไปจะไม่ได้จับกล้องคนนี้ตั้งศูนย์ของมันแล้ว
เอา พี่จับน้องชายนะคะ โอ้ยนิ่งบ่ได้เลย Action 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 สักหน่อยค่ะ หล่อๆเลยค่ะเออ
นะโมหันมาก่อนมาก่อนมาดีมาดูจังหวะ
หนูยังไม่เก่ง เอา โชว์แล้วโชว์แล้ว
โอ้ยล่ะว่า นะโมแค่แบบนี้แค่แบบ
บรรยากาศบ้านเสี่ยนำ้เพชรนะคะนี่ โอ้ลูกชายเราก็หล่อไม่เบาเลยค่ะนี่ ช้างเยอะมากเลยนะคะนี่
นะครับสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดน้องน้ำเพชรนะครับผมเชิญนะครับพี่น้องควานช้างทุกเชือกนะครับเข้ามานะครับรับประทานอาหารได้นะครับผมก็กรุณานะครับยืนรอบนอกของวงอาหารนะครับผมเพื่อความนะครับ
ค่ะฝั่งนี้ก็ ไปเลยไปเลยครับ
สะดวกนะครับแล้วก็นะครับในความสวยงามในหลายๆด้านนะครับผมก็ ดูระยะห่างของกันและกันด้วยนะครับสำหรับพี่น้องควานช้างนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผมก็ขอให้ยืนนะครับรอบนอกของวงอาหารนะครับผม
อยู่กับพี่เลิศอยู่กับพี่เลิศคนเก่งคนเก่ง
นะครับเชิญได้เลยนะครับพี่น้องควานช้างนะครับฝั่งนู้นนะครับขยับเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับน้องน้ำเพชรมงคลนะครับในวัย 2 ขวบนะครับก็ขอให้นะครับผม
สุขสันต์คล้ายวันเกิดน้องน้ำเพชรมงคลนะคะนี่ สองขวบพอดีนะคะนี่
น้องน้ำเพชรมงคลนะครับและก็ครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะครับ
จ้าเจ้าของวันเกิดนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
เดี๋ยวให้น้องกินก่อนนะคะ
ร่ำรวยเงินทองนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆประการนะครับแล้วก็ขอให้มีนะครับแม่ FC นะครับผู้ติดตามนะครับมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมนะครับเชิญได้เลยนะครับพี่น้องควานช้างนะครับขยับมานะครับโซนทางทิศตะวันออกอีกนะครับยังพอมีที่ว่างนะครับผม
บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะนี่ รถพ่วงก็มีค่ะนี่
นะครับระหว่างนี้นะครับประมาณนะครับ
นี่ค่ะ
ให้น้องช้างทานอาหารจนหมดนะครับเดี๋ยวเราก็นะครับจะให้ทางนะครับรถแห่นะครับผมก็ทำการแสดงนะครับไปก่อนได้นะครับ
นี่จ้า รถพ่วงของเราฝั่งนี้อาจจะไม่ได้แต่งตัวแต่งตัวบ้างไม่แต่งตัวบ้างนะคะฝั่ง
เดี๋ยวเรานะครับกินอาหารเสร็จนะครับก็จะมีการ นะครับมอบซองนะครับแล้วก็นะครับรางวัลพิเศษให้กับพี่น้องควานช้างที่มาในงานในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยูทูบเบอร์เยอะเลย เดี๋ยวให้น้องน้ำเพชรนี่ก่อนนะคะ ถึงมอบพวงมาลัยนะคะ
ขอบคุณกันแล้วกันครับขออนุญาตทดสอบระบบเสียงก็แล้วกันนะหนึ่งผลงานเพลงช้าๆ ในช่วงแรกก็แล้วกันนะครับให้พี่น้องคนช้าง ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาแม่ๆไปดู
สัญ
เจ้าของวันเกิดนะคะ
ญาบอกว่าสิมาเฮียนต่อม
นโมนิ่งเลยค่ะสงสัยหิวมากนะคะ
.6 บอกปสองน้องมีแนวนอนเท ทีมเซซี
โอ้หล่อมากเลยลูกชาย
เคยสัญญารักเมื่อคราวเที่ยวแข่งสักที
พ่อค้ายังบอกนะคะ ตัวน้อยๆนี่น่ารักจังเลยนะคะ
ตกลง จับมาจับมือกันอีกที
ขอให้บารมีของน้องนโมนะคะ ผู้ใดพบเห็นก็ขอให้หลงรักและก็เอ็นดูน้องนโมค่ะ
ก็เห็น ใจ ได้แต่ขอ
เดี๋ยวพาแม่ๆมาดูเจ้าของวันเกิดนะคะนี่
ความหลวงพ่อเจ้า ให้
โอ้ Happy Birthday วันสันขอให้น้องน้ำเพชรสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยว พวงมาลัยให้นะคะ มีของเยอะแยะเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ค่ะนี่นโมขอให้ได้โทรศัพท์นะคะ
หมอลำเดี๋ยวจะไล่จังผ้าซะ พี่พาย พายน้ำเพชรนะครับ ต้องมาฟ้อนหน้าเวทีนะครับวันนี้
ตื่นแต่เช้าเพิ่นบ่ตื่นแต่เช้านำเฮา
ว่าประมาณตี 5ให้เทตื่นเช้าเข้าไป
ตี 5นี่ออกจากบ้านเลย
ความหล่อยังมาสุดสะดุดที่ลูกชายค่ะ หล่อไม่เบาเลยค่ะนี่ มีร่มมีพี่ <laughs> เจ๊ไพนะคะนี่เจ๊ไพยืนบังร่มให้น้องนโมเลยนะคะนี่
อีกหนึ่งรอบใช่ไหมครับ
เจ๊ไพ บังเป็นร่มให้น้องนโมเลยนะคะนี่ ก็กินอย่างอร่อยเลยค่ะ
อีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะครับ HBD
เอาเต้นบังนโมเต้นโชว์เบิ้ง โอ้ยไม่เกี่ยวสิเต้นแล้วบาดนี้ น้องลิซ่าก็มาเลยค่ะน้องลิซ่า แล้วก็น้อง สายฟ้านะคะ
หลักอย่างเป็นทางการของเราชาวทีมงาน ช่อง YouTube ช่องพีวันไอโซ ช่อง YouTube ช่องพีวันมิวสิกช่อง YouTube FC สายแห่ช่อง YouTube ต้นพักแสดงสด ช่อง YouTube ที่สตูดิโอ นี่คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของพวกเราชาวทีมงานรถแห่โปรเอ็กซ์รันจากอำเภอเกษตรวิสัยณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอจงเป็นอันสูงเกียรติยิ่งเบียดสีณพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสการแสดงสดด้านหน้า เวทีได้ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน
นโมเก่งมากเลยค่ะจำไว้ลูกเออไม่ตกใจไม่กลัวอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมอบพวงมาลัยนะคะนี่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ โอ้ยม่วนอีหลี งานอะไรคะ งานวันเกิดเสี่ยน้ำเพชรนะคะนี่ โอ้ ช่วย โอ้ย สนุกกับเพื่อนเลยค่ะนี่ เป็นความสุขจริงๆ เลยค่ะนี่ นะโมโชว์ความสุขให้แม่ๆ นะคะนี่ เดี๋ยวก็คอยมีความสุขไปด้วยนะคะ อาจจะทำได้เท่าที่น้องนะโมทำได้นะคะ เราอาจจะไม่เก่งนะคะ แต่ไปเรื่อยๆ นะคะ โอ้ บ่ได้ห่วงกินเลยค่ะนี่ เพื่อนๆ เขากินอย่างเดียวนะคะ นะโมห่วงเล่นอย่างเดียวเลยค่ะนี่ เต้นโชว์ เต้นโชว์เจ้าภาพเลยนะคะนี่ มอบพวงมาลัยให้เพิ่นเลยค่ะนี่ บอกว่าสันว่าพี่บัว พี่บัวโชว์หน่อยสิพี่บัว พี่บัวโชว์ได้ไหม นะโมดีใจจังเลย นะโมไม่ทำให้แม่ๆ ผิดหวังเลยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ วันแล้วปีกาย
เราถ่ายคลิปเราต้องเต้นด้วย
จ้า นวลน้องลา ว่าสัญญา โอ้ เก่ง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 
นั่นน่ะน้องน้ำเพชร
นี่ไงน้องน้ำเพชรข้างหน้า จ้า ใครให้มากใครให้มากกว่า กำลังมวนกำลังมวน
อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษนะครับจากคุณแม่ลีลาวดีนะครับผมได้แล้วนะครับซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะครับพี่น้องควานช้างเนาะนะครับผมก็นะครับ ไม่ต้องวนนะครับผมรัชตะนะครับผมเชือกแรกนะครับผมต่อแถวมาได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับ นะครับแจกทีละเชือกนะครับ น้องโมเมนะครับ นะครับน้องโมเมนะครับผม นะครับน้องนาโนนะครับ นาโนนะครับเอาไหมครับ
นาโน่บ่อยากได้
เดินไปให้ใกล้ๆเลยนาโนนะครับแล้วก็ชื่นใจนะครับ
นี่ค่ะของคุณแม่ลีลาวดีนะคะ เดินเป็นแถวเลยค่ะนี่สวยงามมากเลยค่ะ
นะครับชื่นใจนะครับ ตามมาด้วยเชือกต่อไปนะครับน้องไลมอนนะครับ ไลมอนนะครับผม นะครับเปิดซองดูได้เลยนะครับถ้าเกินเอามาคืนด้วยนะครับผมน้องนะครับบัวทองนะครับ บัวทองนะครับแล้วก็นะครับน้องบัวบานนะครับ
สุดหล่อแล้ว
หัวเอาสร้างมัดไว้ต้นมะขามนี่เลย นี่นะพอเสือขี่กลับไปได้ นะครับคุณยายนวลจันทร์นะครับ คุณยายนวลจันทร์นะครับ นะครับน้องอุ้มบุญนะครับน้องอุ้มบุญนะครับเดินเร็วๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวหมดเวลาสนุกก่อนนะครับ เปล่าๆแน่พี่น้องครับผม
นะโมจะโชว์แดนแดน
รถแห่ตามเวลานะครับผมน้องนะครับผมนโมนะครับน้องนโมนะครับผม นะครับตามมาด้วยนะครับน้องเลิศรักนะครับผม
ครับผมครับไปแล้วไป
เลิศรักนะครับเลิศรักนะครับรางวัลยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีเพิ่มเติม